หนึ่งรอเลย พี่แพรรี่ไม่กลับจันทร์เหรอครับกลับครับแต่ว่ามาออกงานพรุ่งนี้ด้วย อีก2 งาน อยากใส่ใจ โอเคเตรียมเลย
อืม อืมอืม
ไอเสียงร้องฮือๆนี่น่ากลัวแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้รายการสดครับรายการสดไม่ได้อัดเทปแล้วรายการสด ตอนแรกคิดว่าอัดเทป ลูกแพรรี่ไปไหนคะทานข้าวอยู่ครับทานข้าวอยู่ ตอนนี้เขาแบบขอ <laughs> ความเป็น private นิดหนึ่งนะครับไม่ให้หันกล้องนะทุกคน รายการสด 11 โมงครับ จะไปดูย้อนหลังดีกว่า
ทำไม
ขอพูดไม่รู้เรื่อง ต้องปรับยังไงวะเนี่ย แซบบอน้องฟอร์ดก็แซบอยู่ครับแซบอยู่ แต่พี่แพรรี่แซบกว่า ฮะ ตอนนี้ข่าวช่อง3ออกข่าวพายุถล่มจันทบุรี
อืมใช่
อืมใช่
จริงปะเนี่ย
พายุเข้า
พายุเข้า
หนักไหม
มันพยากรณ์อากาศมาแล้ว
พายุวิภาอะไรเนี่ยไง
ยอด
ดีนะไม่ได้อยู่บ้าน
เอา
แต่ไม่รู้มันเข้าตรงโซนไหนไม่รู้จันทบุรีอำเภอไหนยังไม่รู้ แต่แถวบ้านน่าจะไม่เท่าไหร่นะ
แต่พี่ปัดส่งรูปมาอยู่ไหน
เหรอ
อ๋อไม่กินเต้าหู้ หมดพอดี
ผมตกตั้งแต่กี่โมง พี่ปัดส่งรูปมา
พี่ไม่ได้ฝากขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
ตั้งแต่เที่ยง
ฝากขอทิชชู่หน่อยครับ
ก็อันนี้ไงไม่ทันทองสีก็ลงไป
น่ารักมาก
อืม นี่ไงพายุเข้าแล้วพายุวิภา
ปืนไม่รอดแล้ว <laughs> จำโดนปลายอ๋อหนักๆก็จะโดนที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
อืม
คุณแพรรี่กลับมาแล้วเหรอเห็นออกโหนกระแสอยู่เมื่อกี้กลับมาแล้วครับมันเป็นรายการสดพี่ สุดยอดอ่ะ กำลังนั่งดูโหนกระแสย้อนหลังรู้สนุกมาก เนี่ยพี่ตานั่งอยู่เนี่ย
อืม
มีคนถาม
อ๋อ
คุณวิภามาหนัก 2-3 วันนี้อ๋อ
อ่า
ทำท่าจับอะไร
อืม
<laughs>
อ่า
พรุ่งนี้ช่องรายการอะไรคะ ติดตามนะครับใส่ใจหน่อย <laughs> ใส่ใจหน่อยครับใส่ใจหน่อย ไม่คือจริงพรุ่งนี้ ไปออกรายการคุณหนูแหม่มใช่ไหมแล้วทีนี้ต่อจากไปรายการคุณหนูแหม่มอ่ะก็คืออยู่ที่เวิร์กพอยต์เลยคือพี่วิลลี่จะส่งฟอร์ดไปเข้าไอ้นั่นไง เรียกว่าอะไรนะ
อืม
ไป cast นักร้อง ที่เวิร์กพอยต์เลยก็ต้องรอลุ้นครับ
ฟอร์ดบางทีมันก็เป็นคนที่พูดอะไรไปเรื่อยไปแฉะนะ
ก็ พรุ่งนี้ก็รอดูครับว่าจะติดไหม
เออพูดไปเรื่อยแล้วก็มันก็ชอบไปพูดให้คนแก่ฟังอ่ะ คนแก่มันหลอกง่ายไม่รู้เหรอคนแก่มันเชื่อง่ายหลอกง่ายสงสารคนแก่ไม่ใช่อะไรสงสารคนแก่บ้างเถอะเพราะว่ารู้ว่า
ว้า
อืม
คนตามเรามันมีแต่คนแก่
เดี๋ยว
เขาเชื่อเลยนะเวลาพูดอะไรเนี่ย
อืม
เขาเชื่อง่าย
เอาก็พรุ่งนี้พูดจริงก็ไปออกรายการคุณหนูแหม่มจริงๆไง
เออ พูดแล้วคนแก่ก็ไปได้ไปเป็นปลื้มเป็นอะไรอีกไปมโนไปใหญ่ทีนี้
แล้วเขาบอกดีจังเลยลูกรักแพรรี่ให้มากๆนะ
ชอบไปหลอกคนแก่
แต่ถ้าคนไม่เชื่อก็คือไม่แก่ใช่ไหม
ชอบหลอกคนแก่
เฮ้ย โอ้ ไม่พรุ่งนี้ก็คือแบบไปออกรายการคุณหนุ่มแหม่มแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากถ้ามี มาสุก็รอว่าดูว่าจะได้แบบเป็นนักร้องไหม พรุ่งนี้นะครับก็รอลุ้นไปแคสครับ จะได้ส่งแคสเองเลย ใช่จะได้เป็นนักร้องเวิร์กพอยต์ไหมอะไรเงี้ยก็รอดูลุ้นพรุ่งนี้
เออเอาไป ต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อให้มันแล้วแล้วไป จะแล้วไหม
<laughs>
ถ้าฝนตกอย่างนี้แสดงว่าวันนี้ไม่ได้วิ่งรถนะฮะแน่เลยไม่ได้ถมดินแน่เลยถ้าฝน
อืม <laughs> อันนี้พูดประโยคเดียวนะมาเป็นชุดเออทุกคนโทษที เนอะมันติด
อ๋อวิ่งเนอะ
<laughs> คนแก่มีสมองนะคะพี่แพรรี่เนี่ยเห็นไหมเขา
อ๋อมีแต่มันไม่ใช่ทุกคนไง คนมันบางคนเขาเชื่อเขาเป็นคนแก่
เออ
ไม่ได้หมายถึงทุกคนแต่ว่าเป็นจำนวนเยอะเขาเชื่อ
เออ
เออ
โอ้อันนี้แรงมากเออมีคนเม้นแรงมากบล็อกก่อนคนชื่อพรนี่
ทำไม
หยุดเป็นเด็กเลี้ยงแกะได้แล้ว
เออเขาพูดถูกไปบล็อกเขาทำไมเขาพูดถูก
บล็อกก่อน บล็อก
ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกเอาไว้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่บล็อกหรอก ขอรับได้ครับพูดมาเลยพูดได้แรงกว่านี้ก็พูดมาเออ
ไปพูดว่าฉันจะย้ายอะไรสมโนครัวย้ายอะไรจนมีคนมาถามแพรรี่จะไปอยู่บุรีรัมย์จริงเหรอจะอะไรเหรอฉันก็งงว่าฉันยังไม่ได้ดูคลิปไงฉันก็งงพี่ไปเอาข่าวมาจากไหนก็เนี่ยฟอร์ดพูด
อ้าว ก็มีคนบอกว่าพี่แพรรี่ไปดูสวนที่อะไรนะแถวบุรีรัมย์เหรอ
อ๋อศรีสะเกษ
เออศรีสะเกษ
ฉันก็งงฮะพี่หนูเนี่ยนะ
อุทยานภูเขาไฟ
ใช่ฟอร์ดพูดว่าพี่ลี่จะไปสมโนครัวไปอยู่บุรีรัมย์จะไปทำอะไรฮะ หนูยังไม่เห็นคลิปเลยพี่ ฉันก็ เดี๋ยวฉันจะบอกว่าพี่ถ้าพี่ฟังอะไรจากปกรณ์อ่ะพี่ต้องเอา10หารนะ พี่ต้องเอา10ไปหารก่อนนะก่อนที่พี่จะเชื่อนางอ่ะ พี่ต้องตื่นก่อนปกรณ์หลับคนเดียวก็พอแล้วพี่จะมาหลับไปตามปกรณ์ไปด้วยอีก
โอ้ ไม่ฟอร์จริงๆฟอร์ไม่ได้อย่างนี้หรอกฟอร์ไปดูคลิปพี่นาราเยอะ
อ๋อดูเชียงราย
ไปโบยให้นาราอีกแล้ว
ขายของอะไรอย่างเงี้ย โคตรเนียนเลยอ่ะ
อืมแล้วเห็นอันที่ลดความปะ
เออยังเหมือนอ่ะ
เออโคตรเนียนอ่ะอันนั้นเนียนที่สุดแหละ
เออ <laughs>
ไม่ทำได้ไงวะเอาลดความลง
เดี๋ยวพักเบรกสักแป๊บนึงให้ย่อยก่อนแป๊บนึง
ได้ นั่งไปเลย เต็มที่
อืม มืดมึงอะ
ปูชินนี่ก็ขยันโชว์นะปูชิน
อาแมงกรือ อมเคร อะไรนะ
คุยกับใคร คุยกับแม่ซื้อ
ฝากติดตามช่องด้วยนะครับทุกคน <laughs> เอาจริงๆฟอร์ดกับแพรรี่หน้าเหมือนกันเยอะนะ
วันนี้ถมบ่อไปหรือยังไม่รู้ไอ้อ้วนไปถ่ายรูปให้ดูบ้างสิ
ถ้าได้จมูกอีกนิดหนึ่งเนาะพี่ตาเนาะ จมูกอีกนิดหนึ่งคนนี้เนาะ
ไม่ต้องแล้ว พอแล้ว
แหมขนาดตัวเองยังทำเลย
ฉันจมูกฉันไม่สวยเลยแกหลอนไม่เห็นเหรอจมูกฉันอะ
อืม
สวย
ยังกับลูกชมพู่เออ
แกจมูกโตเลย คนที่มีมาติดตามทีหลังไม่รู้หรอก
หืม
คนที่มาติดตามทีหลังก็ไม่รู้เลยว่าแกทำจมูก
ได้
เหรอ เออใช่ใช่ใช่
เพราะมันเนียนจริงๆคนเนียนมาก
เนียนจริง ดูไม่ออกเลยว่าพี่ไม่ได้ทำจมูกแบบคือแบบมองแบบไม่เห็นว่าแบบ อะไรเงี้ยมันดูแบบเนียนมากใช่มันดูแบบเข้ากับหน้าคนมากอะไรเงี้ยพอทำไปแล้วมันดูโอเคอ่ะ
มันดูธรรมชาติอ่ะ
สวยอ่ะ
อืม
จริง แค่นี้หล่อแล้วค่ะ อีกนิดนึงเนาะฝันเลย
อืม
ทำวีเนีย
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
21
โอ้อีกหลายวันกว่าเงินนั้นจะเข้า
เข้า23
โอ้ยนานไม่ถึง23หรอก25 26
23มันเปลี่ยนแล้ว เป็น23แล้ว
มอง
ขอโปรทุเรียนทอดหน่อยค่ะ นี่
เออ
ไปกดในแอปฟ้านะครับ กดทท2ถุงลด200
เอาให้
ดีมาก พิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์มาเยอะๆเลย
ใช่
น่ารักที่สุด
ใช่คลิปไหน